ทำคอนเทนต์ต้องเชื่อมโยงกับมนุษย์จะชนะได้ก็ต้องรู้จิตวิทยาเรื่องลึกนี่ครับ คนรู้จิตวิทยาไม่ต้องพูดเยอะ yes เรามาอ่านไปคิดไปว่ามันจะใช้งานอะไรกับพวกเราชาว Underdog ที่ทำคอนเทนต์ได้บ้าง แล้วก็มาเจอบทหนึ่งที่มันชอบมากเหมือนกัน พูดเรื่องว่าทำไมคนเราถึงเอ็นเอียงกับคำว่าใครๆเขาก็ทำกันแบบนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีเหตุผลทางจิตวิทยาอยู่ในเล่มนี้ด้วย และทำให้เรารู้ว่าบางครั้ง headline ที่เราเห็นอยู่แทนที่จะทำให้เกิดผลดีมันกลับจะเกิดผลตรงกันข้าม อย่างเช่นนะไอ้เรื่องการแห่แหนเนี่ยมันมีตัวอย่างการรักษาความสะอาดในสวนสาธารณะ ถ้าเราเขียน headline ประมาณว่า กรุณาอย่าทิ้งขยะในสวนสาธารณะ ก็กลางๆ เราเคยเห็นคุ้นเคยนะตรงเนี้ยมันก็ได้ผลประมาณหนึ่ง แต่ทีเนี้ยถ้าเราเขียนอีกแบบหนึ่ง เช่นเราเขียนว่าถ้าเรายังทิ้งขยะไม่เลือกที่กันแบบนี้จะเป็นการทำลายสวนสาธารณะแห่งนี้ลงได้ สมมุติเขียนแบบนี้ เชื่อไหมฮะว่าในทางจิตวิทยาลึกๆแล้วเนี่ยคนจะรู้สึกอยากทิ้งแปลกไหมถ้าอิงจากหนังสือเล่มนี้นะ แปลว่าอะไรว่า ถ้าเรายังทิ้งกันแบบนี้ แปลว่าคนส่วนมากเขาทิ้งกันแบบนี้ เราจะมีสวนที่มันไม่สวยเนี่ย คนจะรู้สึกอยากทิ้งอ่ะเพราะว่าคนส่วนมากเขาก็ทิ้งกัน อันนี้กลับกลายเป็นนึกถึงโฆษณาบางชิ้นใช่ไหมฮะที่จะเป็นในทางประชดประชันเลยว่า ถ้าทุกคนไม่ยอมจ่ายภาษีเนี่ยประเทศก็คงไม่พัฒนา มันกลายเป็นว่าในทางจิตวิทยาลึกๆแล้วเนี่ยคนจะรู้สึกว่าหลาย ๆ คนเขาก็ไม่จ่ายกันนะเนี่ยแหละครับเป็นเงื่อนที่จะมาทำคอนเทนต์ตอนนี้เลยนะฮะสมมุติเราเขียนอีกแบบหนึ่งเอาจิตวิทยาด้านนี้มาพูดเนี่ยเราก็เขียนว่าเพราะเราทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด สวนแห่งนี้จึงสวยได้ อันเนี้ยกลับกลายเป็นได้ผลที่ดีกว่าด้วย หรือไม่จะพูดว่าคนที่เข้ามาในสวนเนี่ย 95% น่ะไม่เคยทิ้งขยะ สวนแห่งนี้จึงสวยอย่างนี้เป็นต้น ตรงเนี้ยจะทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยคนส่วนมากเขาไม่ทำกัน คนเรามันจะมีจิตวิทยาที่บอกว่าไม่อยากจะแปลกแยกเกิดขึ้น มันเป็นบทหนึ่งในเล่มนี้เลยที่พี่ว่าน่าสนใจหรือว่าพูดเรื่องเมาแล้วขับก็ได้พูดว่า 7 ใน 10 คนบนถนนมีแอลกอฮอล์ในเลือดช่วงเทศกาลช่วยกันหยุดสถิติอันตรายนี้มันก็เป็น headline ที่ดีนะ ปรากฏว่าไอ้ headline ประเภทนี้แหละครับทำให้คนรู้สึกว่าคนส่วนมากเขาก็มีกัน มันเป็นผลลบแทนที่จะเป็นผลบวก ถ้าตามหลักจิตวิทยาเนี้ยเราควรจะเขียน headline ประมาณว่า เพราะคนไทย 9 ใน 10 คนไม่ดื่มแล้วขับ อุบัติเหตุครั้งนี้จึงลดลงถึง 50% อันนี้มันทำให้คนรู้สึกว่าอ๋อคนส่วนมากเขาไม่ทำกัน ลองดูจิตวิทยาอันนี้เราสามารถจะ develop ไปกับวิธีการ create headline หรือ content ของเราอะไรได้บ้าง ถ้าเป็น product ถ้าไม่ใช่รณรงค์สังคมคุณอยากจะเป็นร้านเค้กก็บอกว่าเกือบทุกคนลงความเห็นว่าเค้กร้านของเราเนี่ยเหมาะกับการฝากคนที่รักนะครับหรือไม่ก็เป็นว่าหลายคนพยายามอดใจกับเค้กร้านของเรา แต่อดใจไม่ไหว พวกนี้นะครับเราใส่คำว่าหลายคนเกือบทุกคนหรือประเภท 9 ใน 10 มันจะทำให้ทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยสามารถที่จะโน้มน้าวคนที่เขารู้สึกว่าใครๆเขาก็ทำกัน แล้วสมองคนอ่ะมันจะไม่ค่อยวิเคราะห์ละเอียดทุกเรื่อง มันจะมีระบบ shortcut นะฮะซึ่งบางทีถ้าเป็นเรื่องแค่ง่ายๆเนี่ยใครๆก็ทำแบบนี้เราทำบ้างเนี่ยมันจะตัดสินอย่างรวดเร็วเลย trick นี้เป็น trick จิตวิทยาไม่ต้องพูดเยอะจากหนังสือเล่มนี้ครับจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายตอนเลยพี่ว่ามันใช้กับการทำคอนเทนต์ได้ดีมากเลย เดี๋ยวจะมาทำให้ฟัง ตรงนี้นะครับ เราลองดูว่าเราจะเขียน headline ยังไง ให้ เล่นทางจิตวิทยาที่ว่าสังคมเขาทำกัน คนส่วนมากเขาทำแบบนี้กัน ในวงเล็บเขาจะคิดเองครับว่าเราก็ต้องทำบ้างเหมือนกัน Underdog วันนี้สวัสดีครับ
Underdog Channel.